ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBas นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้นะครับ เป็นกล้องฟูจินะครับ ทุกคนแต่ผมจำยี่ห้อไม่ได้ เอ้ยขออภัยครับ แต่ผมจำรุ่นไม่ได้นะครับ ทุกคนว่าคือฟูจิรหัสอะไรนะอ๋อนี่ไงทุกคนฟูจิห้าพันสองร้อย อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ อาร์ นะครับ ทุกคนไม่รู้ว่าเขาอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะครับ มีแบตปะเนี่ยแป๊บนึงนะผมดูแบตก่อนแป๊บนึงครับทุกคนลืมใส่แบตฮะไปเดี๋ยวผมไปเอาแบตก้อนแบตมาใส่กัน ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมลืมเอาก้อนแบตมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นก้อนแบตนะครับ ก็จะเป็นแบตของฟูจิเลยนะครับ แล้วก็ใส่แบตเลย เปิดอย่างนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็ใส่เข้าไปนะ นี่แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดได้เลยครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้ นี่นะครับ ทุกคนก็ได้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปที่ผมถ่ายด้วยกล้องตัวนี้และสวยที่สุดให้ดูครับ โอ้โหสำหรับผมรูปนี้โคตรสวยเลยนะครับ ทุกคนไปได้ละ ไล่รูปอย่างง่ายๆครับ ทุกคน ก็ส่วนตัวนะครับ มันเป็นกล้องเก่าแล้วนะครับ มันผมดูรีวิวที่ล่าสุด ล่าสุดนี่ก็คือ สิบสาม ปีที่แล้วนะครับ ทุกคนมันเป็นกล้องแบบไม่ใช่กล้องถ่ายคนนะ เป็นกล้องถ่ายพวกวิวพวกดอกไม้นะครับ แต่ถ่ายคนก็ถ่ายได้นะครับ ทุกคนมันใส่เลนส์ไม่ได้นะครับ ทุกคนมันใส่เลนส์แยกไม่ได้นะครับ มันเป็นเลนส์กล้องใส่ใช้เลนส์กล้องได้อย่างเดียว นี่ครับปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเปิดแฟลชนี่พอถ่ายแฟลชก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็สำหรับผมนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทุกคนสำหรับคนที่เริ่มทำ YouTube นะครับ และแบบมีกล้องตัวเก่าก็ลองหยิบออกมาทำได้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวถ้าใครอยากแบบ ถ้าใครอยากดูผมทำ Vlog นะครับ เม้นมาหน่อยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวถ้ามีคนอยากให้ผมทำ Vlog เยอะนะครับ ทุกคนบอกนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำให้นะครับ ก็เป็นไงครับทุกคนถ้าใครชอบการรีวิวนี้นะครับ ทุกคนผมอาจจะรีวิวไม่เก่งนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครชอบรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ ทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ